สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเดิมนะครับวันนี้จะมาแนะนำรถนะครับเป็นรถกระบะหัวเดียวนะครับเป็นกระบะรีโวนะครับปี 2018 ตัว 2.8 กันเลยทีเดียวนะครับกับตัว J Plus นะครับอ่ะดูได้เลยนะครับกันชนหน้านะครับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับถ้าเป็น 2.8 แต่ถ้าเป็น 2.4 นะครับจะเป็นคนละสีนะครับแล้วก็โลโก้นะครับใหญ่นะครับแล้วก็มีพวกโครเมียมนะครับ ตัวนี้นะครับให้ดูกันเลยนะครับข้างหน้า ขอขายในราคาพิเศษนะครับกับรถ พร้อมใช้งานทุกอย่างหลังคาใหม่นะครับเพลาลอยเสริมแหนบนะครับได้ 2.8 อีกต่างหากในราคา 449,000 บาทนะครับเท่านั้นเอง อีกอย่างนะครับสามารถจัดไฟแนนซ์นะครับได้เต็มนะจัดไฟแนนซ์ได้เต็มผ่อนตกอยู่เดือนละประมาณ 8-9,000 บาทนะครับ5หรือ 6 ปีนะครับดูนะครับสีขาวๆดูและสะอาดตารถเดิมๆไม่เคยชนมาไม่เคยตัดต่อไม่เคยพลิกคว่ำจมน้ำเราจะไม่เล่นได้กระจกนะครับมาไล่เรียงกันเลยนะครับแล้วก็ได้กระจกนะครับมองข้าง นะครับครอบด้วยโครเมียมนะครับแล้วก็ไล่ด้วยไฟเลี้ยวในตัว นะรหัสบ่งบอกตรงตัวนะครับเป็น 2.8 เครื่องยนต์ 2.8 นะครับมือจับเป็นโครเมียมหลังคานะครับอลูมิเนียมสเตนเลสนะครับอย่างดีนะครับตัวนี้ก็ตกประมาณมูลค่านะครับ 25,000 บาทให้ฟรีกันไปเลย 25,000 บาทตัวนี้นะครับใส่ไปให้กับตัวรถฟรีกันไปเลยนะครับใหม่ๆนะครับดูได้เลยนะครับใหม่ๆไม่มีเข้าน้ำเด็ดขาด ส่วนข้างหลังนะครับก็จะเป็นไฟนะครับ ยังดูใสสวยสะอาดตานะครับไฟนะครับตัวใหม่นะครับของรีโวเขาจะใหญ่กว่าตัวปกตินะครับได้ยางนะครับเป็นบรรทุกนะครับของมิชลินนะครับได้เพลาลอยนะครับ เห็นไหมครับเพลาลอยนะครับสามารถบรรทุกของได้เยอะ นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ รถคันนี้พร้อมไม่พร้อมก้มดูกันนิดนึง นะครับ เสริมแหนบมาเรียบร้อยนะครับมาเป็นตับ นะครับมาเป็นตับนะครับสามารถบรรทุกของได้เยอะจริงๆนะครับข้างในนะครับ กั้นด้วยกระดานหนัดนะครับใหม่นะครับยิงหมุดยิงอะไรเห็นไหมครับ ไล่ขอบยางยังใหม่ทุกอย่างนะครับนี่ก็ลองไปบรรทุก นะครับเข้าสารดูนะหลังคาตัดต่อมาใหม่มีไฟ แสดงนะครับทุกจุดนะครับเพราะว่าหลังคาสูงนะครับต้องมีสัญลักษณ์ไฟให้เห็นอย่างชัดเจน นะครับมาดูข้างในกันดีกว่าก่อนอื่นต้องขอบอกก่อนนะครับว่ารถรุ่นใหม่ของ Revo ถ้าเราไม่เหยียบคลัตช์ จะไม่ติดนะครับเราต้องเหยียบคลัตช์ถึงจะสตาร์ทเครื่องยนต์ติด นะครับเพราะว่ามันออกแบบมาเพื่อในการ safety รถอยู่ในเกียร์หรือเปล่าอะไรหรือเปล่านะครับ นะครับเพื่อความปลอดภัยของผู้ขับขี่มากขึ้นนะครับแล้วก็มีนะครับ โหมดนะครับ Eco Mode นะครับ Power Mode นะครับ Eco Mode นะครับใช้ระยะประหยัดน้ำมัน นะครับวิ่งทางไกลขับแบบมันๆนะครับแต่กินน้ำมันเพิ่มขึ้นนะครับก็เปิด Power Mode นะครับเกียร์นะครับ5 สปีด เบาะนะครับจะเป็นเบาะหนังนะครับและก็จะเป็นทรงนะครับเหมือนเบาะรถแข่ง นะมีเก๊ะนะครับไว้เก็บของได้อีกนิดนึง นะครับพวงมาลัยก็ยังดูใหม่นะครับกระจกซ้ายขวานะครับเป็นแบบ ไฟฟ้านะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปข้างหน้ากันต่อนะครับนี่นะครับ รถเครื่องยนต์ 2.8 นะครับคานเดิมนะครับหม้อน้ำยังสีชมพูเป็นเอกลักษณ์ของโตต้านะเพจนะครับยังดูแบบใหม่กิ๊บนะครับทุกอย่างเดิมหมด นะครับรถพร้อมใช้งานวันนี้ต้องจากลาไปก่อนครับสวัสดีครับ